สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่channel ของผมนะครับ SmilingOwling วันนี้เป็นไงกันบ้างเอ่ยหวังว่าทุกคนกำลังแบบอยู่ในภาวะปกตินะฮะสุขภาพดีแข็งแรงมีความสุข happy ดีดีดา โอเค ก่อนที่ผมจะเริ่มรีวิวนะครับผมShadow Warrior 2เนี่ยผมต้องขอบอกไปก่อนว่า music ภายในเกมนะครับผมขออนุญาตไม่เปิดนะ เนื่องจาก ผมไม่แน่ใจว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่าแบบลงไปเดี๋ยวโดนแจ้ง copyright ใน YouTube มาเดี๋ยวจะมีปัญหานะจ๊ะ เอาล่ะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นราคา pre-order นะครับ คือลด 10%เนาะโอเค โอเค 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 เยอะเหลือเกิน SmilingOwling ครับผมShadow Warrior เนี่ย เป็นเกมยังไงเหรอ Shadow Warrior เนี่ย ภาค 2 เนี่ย เป็นเกมแอคชั่นครับผม เป็นเกมแอคชั่นบู๊ล้างผลาญแหลกลานตะลุยด่าน เก็บของเก็บไอเทมเนาะ ถ้าเคยเล่น Diablo น่าจะพอนึกออกอยู่ แต่ว่าเป็น Diablo แบบ first person นะ ก็ประมาณนั้นนะจ๊ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Shadow Warrior ภาค 2 เนี่ยไม่ได้มีธีมแบบ Diablo นะ แล้วก็สำหรับการรีวิว part 1ในวันนี้นะครับ ผมขอจำแนกออกเป็น 3 ช่วงด้วยกันนะ เพราะว่าผมยังไม่อยากจะรีวิวในเรื่องเท่าไหร่ เพราะว่าผมเองยังเล่นไม่จบนะครับผม เล่นไปได้ 2 ด่านก็มารีวิวให้ ดูกันก่อนเป็น part แรกนะ แล้วก็ part 2จะตามมาในหลังจากที่ผมเล่นจบแล้ว ผมจะรีบทำมานะครับผม โอเคสำหรับ3หมวดที่ผมจะจำแนกออกมานะครับ เป็น option ครับผม ตามด้วย gameplay แล้วก็กราฟิก ไปดูกันเลยดีกว่า โอเค เริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ option ของเกมครับผม option เนี่ยเป็นอะไรที่ผมจะเข้ามาดูเป็นอย่างแรกเวลาผมเล่นเกมอะไรนะ เผื่อว่าจะต้องปรับอะไร เพราะว่าเกมในสมัยนี้นะครับ ชอบปรับมาเป็น Ultra Setting ซึ่งผมเล่นไม่ค่อยจะได้ ตั้งแต่แรกนะ โดยรวมนะ option ผมให้ 4.5 ครับผม option เนี่ยดู สวยงามนะ แบ่งหมวดหมู่เป็นเรื่องเป็นราว คราวนี้เรามาเจาะทีละอันกัน เกมกับ HUD นะครับผม อันนี้นี่ค่อนข้างจะปรับได้ละเอียดเนาะ ปรับได้แม้แต่ว่าจะให้ crosshair เป็นสีอะไร หรือจะให้ minimap control อะไรบ้าง ปรับ HUD ได้ว่าจะให้มันชัดแค่ไหน ให้มันใหญ่แค่ไหน damage ทำเท่าไหร่ ปรับซับ ปรับ อะไรเนี่ย คำใบ้ ปรับเปลี่ยนภาษา นะ ต่อมาวิดีโอครับ อันนี้แหละที่ทำให้ผมหักคะแนนไป 0.5 นะ ทำไมเหรอ เพราะว่าผมรู้สึกว่า กราฟิกเนี่ย ถ้าเกิดเราปรับเป็น custom นะ อ๋อใช่ผมลืมบอกไปว่าวิดีโอนี้นะครับผมเราจะรีวิวกันที่ความกราฟิกคุณภาพระดับ Ultra นะฮะ เอาคือ Ultra ปรับมายังไงก็คืออย่างนั้นเลยผมก็เล่นไปแบบนั้นนะ ผมส่วนไอ้เรื่องที่ลบไป0.5คะแนนเนี่ยทำไมเหรอผมรู้สึกว่า motion blur depth of field กับ chromatic aberration เนี่ยผมรู้สึกว่าทำเป็นสไลด์ เลื่อนได้น่าจะดีกว่าเพราะ depth of field หรือ motion blur เนี่ยบางคนชอบเหมือนกันแต่ว่าไม่อยากให้มันแบบ มากเกินไปนึกออกไหม เพราะถ้าเกิดมากเกินไปเนี่ยบางทีมันจะแบบเริ่มเวียนหัวแล้วไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ ในเมื่อมันปิดเปิดได้นะผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะก็เลยขอลบไปแค่0.5ก็พอไม่ต้องลบถึง1คะแนนนะ Audio ธรรมดาไม่มีอะไรมี Force Stereo นิดหน่อย ซึ่งมันจะทำให้แบบลำโพงธรรมดามันพยายามจะ ว่าไงดี จะแสดงเสียงออกมาเป็นในรูปแบบสเตอริโอนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจมันจะเป็นยังไงเหมือนกันนะเพราะว่าหูฟังผมเป็นสเตอริโอใครมีหูฟัง ใครมีแบบพวกลำโพงที่เป็น mono อะไรเงี้ยก็ลองดูนะ เมาส์และคีย์บอร์ดปรับได้ แทบจะทุกอย่างทุกการกระทำนะ ไม่ใช่แทบอะทำได้ทุกอย่างทุกการกระทำเลยแล้วก็พวกปัญหาประเภทที่ว่าปรับเมาส์5เมาส์4ไม่ได้ในเกมนี้นะครับก็ไม่มีปัญหานะ ในเกมนี้ multiplayer ก็ เปลี่ยนโมเดลได้เปลี่ยนสีได้สีก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายสีชมพูก็ได้ น่ารักไปอีก แล้วก็จะมีโมเดลให้เลือก3ตัวด้วยกันนะครับผมคิดว่าในอนาคตน่าจะมีเพิ่มนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครซื้อเป็นอะไรนะ Gold Deluxe Edition หรืออะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะได้สีทองด้วย ออปชันก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี อีกเรื่องหนึ่งก็คือออปชันในการเลือกระดับความยากนั่นเอง มาดูกันมีความยากระดับไหนบ้าง Tiny Grasshopper นี่ง่ายมากง่ายสุดๆเลยทีเดียว Player เนี่ยโดน damage เบาลง 50% มีพวกแบบของบวกเลือดบวก เขาเรียกอะไรดีพลังปราณ ตกมากมายมหาศาลแล้วก็แบบตายก็ไม่ค่อยเสียอะไรเท่าไหร่นะ Normal I have no fear เนี่ยเป็น normal damage นะครับเป็น <laughs> normal เป็นความยากระดับ normal นะก็ player ได้รับ damage 100% ของกินเพิ่มพลังเนี่ยตกมาธรรมดาธรรมดาไม่มากไม่น้อยเกินไปนะผมก็รู้สึกว่ามันยังเยอะอยู่นะผมเล่นไปหน่อยนึง ยังเยอะไปนิดนึงเพราะว่าผมนี่แทบจะไม่โดนโจมตีและน่าเก่งไปอีก แล้วก็พวก เวลาตายเนี่ย <coughs> ขอโทษครับผมลมตีนี่จะเป็น จุดเด่นของช่องไปแล้วเนี่ยลมตีทำอะไรสักอย่างนี่ลมตีตลอด อะไรเนี่ยถึงไหนลืมเลยก็ตายนะครับศัตรูเนี่ยจะฮิวเลือดขึ้นมาประมาณ จะฮิวเลือดขึ้นมาครึ่งหนึ่ง Hard อ่ะ อันนี้เริ่มยาก Player เนี่ยได้รับ damage มากขึ้น 35% ศัตรูมีเลือดมากขึ้น 50% ศัตรูมีออโรราที่จะช่วย buff ฝั่งศัตรู แล้วก็ การกันธาตุต่างๆของศัตรูเนี่ยจะสูงขึ้น มีศัตรูชนิดพิเศษ แล้วก็ของกินเพิ่มพลังเนี่ยตกน้อย แล้วก็เวลาตายนะครับศัตรูธรรมดาเนี่ยที่ไม่ใช่บอสหรือว่าเป็น mini boss หรือเป็น elite เนี่ย จะHP เนี่ยจะ restore ขึ้นมาจะฟื้นขึ้นมาเต็มเลย ส่วน ศัตรูที่เป็น elite หรือ Special Unit ทั้งหลายนะครับ จะรีเลือดขึ้นมาได้สูงสุดคือ 50%เนาะ ความยากสูงสุดเลยอ่ะ Player โดน damage มากขึ้น 70%ครับ อันนี้เริ่มจะทรมานทรใจ ศัตรูเนี่ยมีเลือดมากขึ้น 90%มีออร่า buff ที่แบบโคตรดีดีโคตรๆนะ แล้วก็กันธาตุสุดๆ มีศัตรูพวก Elite Unit เนี่ยเยอะมากกว่าเดิมอีก เยอะโคตรๆนะ ผมลองมาแล้วเยอะมากจริงๆ แล้วก็ เรียกว่ามันจะมากันแทบแบบทุกกลุ่มอะมันอย่างน้อยต้องมี elite สักตัว elite คืออะไรเหรอศัตรูพิเศษครับผมพวกศัตรูชื่อแดงชื่อม่วงชื่อม่วงทั้งหลายนะ ใครเล่น Diablo น่าจะพอเข้าใจเลยว่าพวก Titan Quest อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ของกินของใช้นะตกน้อยมาก แล้วถ้าเกิดตายขึ้นมานะครับผมกลับไปเกิดที่ checkpoint ก็จริงนะ แต่ว่าทุกอย่างที่ทำไปนะศัตรูทำทุก damage ที่ทำไปกับศัตรูนะครับ heal กลับขึ้นมาหมดครับผม แต่ว่าได้ของดีที่สุด อันนี้ได้ของดีรองลงมา ประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนผมความยากที่แนะนำให้เล่นนะครับ คือฮูวันหวังครับผม hard ผมรู้สึกว่า normal มันง่ายไปอ่ะ มันง่ายแบบง่ายมาก สำหรับผมนะ แต่ผมก็เพิ่งเล่นไปแค่ 2 ด่านนะครับ หลังจากมารีวิวอันนี้นะ ซึ่งผมจะทำรีวิวที่เจาะลึกอีกทีหนึ่งนะ หลังจากที่ผมเล่นจบเกมไปแล้ว ซึ่งเกมนี้ผมจะทำ Let's Play ด้วย อ่ะ โอเค ไปต่อที่หัวข้อถัดไปครับ เอาล่ะ ต่อมาเป็นหมวด gameplay นะครับ gameplay เกมนี้เนี่ยผมให้ 5 เต็ม 5 เลยผมค่อนข้างจะพอใจมากมายมหาศาลไกลมากมายก่ายกอง แต่ว่า ต่อให้ 5 เต็ม 5 เนี่ย ถามว่ามีข้อติไหมผมก็มีอยู่นะ มีข้อติอยู่ นิดๆหน่อยๆมันไม่ได้ เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นนะ ก็ตัว gameplay นะครับ เรามาพูดถึงฉากกันก่อน ฉากของ Shadow Warrior เนี่ยมีหลายแนวหลายธีมมาก เพราะว่าผมเล่นไป เท่าที่เห็น 3 ด่านเนี่ยธีมไม่ซ้ำกันเลยนะธีมด่านแรกเนี่ยจะเป็นแบบเป็นถ้ำภูเขาดูแบบจอมยุทธจอมยุทธหน่อยถ้าด่าน 2 เป็นประเภทแบบเหมือนมหานครไซไฟอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ฉากเนี่ยจะเป็นฉากกว้างๆ ทั้งที่มันเป็นเกมตะลุยด่านอะงงทำไม ฉากมันกว้างนะ แต่ว่ามันไม่แคบเลย แต่ว่าอะไร คือต้องพูดอย่างนี้กันครับ เกมในสมัยปัจจุบันเนี่ย หลายๆเกมเลยที่ผมสังเกตมา ฉากกว้างมากจริงๆ แล้วก็โล่งมาก คือไม่มีอะไรให้ทำเลย เป็นฉากเปล่าๆ มี จริงอยู่มันมีสภาพแวดล้อม มีสิ่งแวดล้อมให้เราดู อย่างดูนู่นดูนี่นะ เสพกราฟิกกันไป แต่ว่ามันโล่งอ่ะ มันไม่มีอะไรให้ทำ เข้าใจปะ แต่ใน Shadow Warrior เนี่ย หลังจากที่ผมเล่นมา ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับผม ทุกๆทางที่ผมวิ่งไป มันมีอะไรให้ทำ อย่างน้อยก็ต้องมีหีบโง่ๆสักอันหนึ่งให้ผมเก็บของละอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอเรื่องฉากเนี่ยผมให้เต็มเลย แน่นอน แล้วก็ต่อมานะครับ เป็น เรื่องของการใช้อาวุธนะ เรามาแยกระหว่างดาบกับปืนก่อน แต่ว่าผมจะพูดถึงปืนก่อนนะ ปืนเนี่ย เสียงของปืนผมพอใจมาก เสียงแบบโคตรสะใจ ยิงตูมตาม ปังปังปุปัง แต่ว่าไอ้ข้อติเนี่ยมันก็อยู่ในนี้แหละ คือเวลากดเล็งนะครับผมกดคลิกเมาส์ขวาเล็งเนี่ย เป้ามัน จะอยู่ที่ crosshair ซึ่งเป็นจุดนะ ตามสีที่เราเลือกเอาไว้ แทนที่จะเป็นไอตัว iron sight ของมันนะครับผม แล้วก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไร แล้วก็ต่อมาเป็น อะไรนะ ดาบ ใช่ เป็นดาบของผม ดาบเนี่ย มันก็จะมีให้กดเป็นท่าพิเศษด้วยเป็นท่าพุ่งตัวกับท่าฟันกวาดรอบตัวนะครับ พวกเสียงเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ก็กระจุยกระจายตะการตาดีผมชอบ happy ดี ดูไม่อึดอัดด้วยในเกมที่แบบว่ายิง ในเกมที่แบบ เกมประเภท Shadow Warrior เนี่ยที่ศัตรูถือปืนยิง missile ได้เนี่ย การเอาดาบเข้าไปฟันมันดูแปลกๆนะ แต่ว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะ วุบวับวุบวับพุ่งไปพุ่งมานิดนึงก็เลยดูไม่ ผิดที่ผิดทางนะครับผม ก็ happy ดี โอเค เรื่องฟังก์ชันหลักๆในการเล่นเกมนะครับ เราพูดถึงไปหมดแล้วเรียบร้อยด้วยกัน ยกเว้นก็แต่เวทมนต์นะครับผมในเกมนี้มีเวทมนต์ด้วย แต่ผมยังเล่นไม่ถึงเลย เดี๋ยวผมจะมาใส่ในรีวิว part ที่ 2 นะจ๊ะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงปัจจัยเสริมที่ทำให้เกม สนุก กันนะ คือตัวละครครับ ตัวละครของเราเนี่ย ในเกม Shadow Warrior เนี่ย ตัวเอกของเรานี่เราสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างจะเยอะ หมายความว่ายังไงเหรอ อาวุธเนี่ย สามารถตีบวกได้ครับ ใส่เหมือนหินบวกสถานะเข้าไป อย่างเช่นเราใส่หินที่บวกตีไฟฟ้าอะไรเงี้ยดาบเราก็จะฟันเป็นธาตุไฟฟ้า เป็นธาตุน้ำแข็ง เป็นธาตุไฟ อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีอาวุธให้ มีอาวุธแบบตกมาจากบอสให้เราเอามาใช้แบบเยอะแยะเต็มไปหมด อย่างที่ผมเล่นมานี่ผมเล่นไป2ชั่วโมงได้มา6ชิ้นด้วยกัน นะ ก็จะมีอาวุธที่หน้าตาน่าสนใจ หน้าตามันก็จะมีหลากหลาย หลากหลายธีมด้วย ปืนบางปืนนี่ปืนบางกระบอกเนี่ยผมมองดูอย่างแบบหลุดมาจาก Star Trek เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าดาบบางเล่มนี่แบบมาจากหนังจีนกำลังภายในสุดๆเลย ประมาณนั้นนะ แล้วก็ในภายในเกมนะครับผมจะเห็นว่าผมวิ่งเก็บเงินอยู่สักพักหนึ่งแหละก็ เอาไว้ทำอะไรเหรอมันเอาไว้ซื้อของได้ครับซื้อของมาบวกของอีกทีได้แหละมี2ร้านด้วยกันร้านหนึ่งจะเป็นร้านขายที่เกี่ยวกับปืน นะแล้วก็อีกร้านหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับอาวุธระยะประชิดทั้งหลาย นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็นอกเหนือจากการใส่อาวุธใหม่ๆนะครับเพื่อเพิ่ม ประสิทธิภาพของตัวละครแล้วนะยังมีการ up skill อีกด้วย นอกจากตีบวกดาบเก็บดาบใหม่มาใช้หรือว่าใช้ปืนใหม่ๆบวกปืนเราก็ยังมีการ up skill อีกด้วยนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับผมคือเรื่องกราฟิกครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมกันอีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะครับผมตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมกันแล้วครับ ก็จะเห็นนะครับว่ากราฟิกเนี่ยค่อนข้างจะ สวยงามพอสมควรนะผมขอติเรื่องใบไม้นิดนึงมันดูแบบ ขัดหูขัดตามาก แต่นอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดเราไม่ไปตั้งใจมองใบไม้เลยเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ ตอนนี้จะเป็นช่วงกราฟิกรีวิวนะจ๊ะ ก็เมื่อกี้ผมได้ลองเล่นไปสักนิดนึงนะครับผมสังเกตได้ว่ามันมีแบบมี bug เล็กๆน้อยๆเช่นถ้าเกิดไปฟันหินอย่างเงี้ยครับมันจะแบบนั่นๆๆขึ้นมาเป็นสีดำๆแบบนั้นนะครับ เป็นเหมือน bug ของการ render แสงนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อ gameplay มากมายนะจ๊ะ ก็จะมีอย่างนึงที่อยากจะตินิดนึงนะครับเรื่อง น่าเห็นไหมผมฟันไปตั้งหลายทีมันมีรอยขึ้นทีเดียวแถมมันขึ้นแบบ slow motion ด้วยนะ แต่ว่า มันก็ เป็น ข้อติเล็กๆน้อยๆนะฮะเพราะว่ากราฟิกในเกมเนี่ยดูจากแสงสีแล้วผมว่าโอเคเป็นเกมที่กราฟิกค่อนข้างจะโอเคที่สุดในช่วงนี้ นะครับผม เรื่อง FPS เนี่ยไม่มี drop เลยผมใช้ 970 OC เดี๋ยวนะคิดแป๊บ 970 Overclock ของ Strix ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปกล่องเอาไว้บนวิดีโอให้นะจ๊ะไว้ตรงกลางเลย เอาบังหน้ารถเลย โอเค จะเห็นรูปกล่องกันแล้วนะครับ ผมใช้กราฟิกการ์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ processor ของเครื่องเนี่ยเป็น i7 รุ่นแรกสุดเลยที่เฮิร์ตต่ำๆหน่อย 3,500 หรือ 3,700 เนี่ยแหละ ก็ราคาจับต้องได้นะครับในช่วงนี้ โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่แบบว่า 1060 กับพวกคอ Skylake รุ่น กลางๆเนี่ยราคาไม่ได้หนักหนามากนะครับ เครื่องประมาณสัก 30,000 ผมว่าน่าจะเล่นได้ลื่นๆแล้วล่ะ อาจจะไม่สุดแต่อาจจะเล่นลื่นๆเนาะ ยังไม่ลองฟันรถเลย โอ้โห รถนี่ไม่มีรอยเลยทีเดียว ก็ สำหรับกราฟิกนะครับ ผมให้ประมาณเอาเท่าไหร่ดี 4.5 เต็ม 5 แล้วกัน ให้ผมเลือกนะ เพราะว่าบางอย่างก็ยังดูแบบ texture ต่ำพอสมควร นะ มันดีได้มากกว่านี้ผมว่า กราฟิกน่าจะดีได้มากกว่านี้ ไม่ได้แย่นะ แต่ดีได้มากกว่านี้ แล้วเราก็พูดเรื่องกราฟิกจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมวันนี้ ฝันดีครับ